เมื่อชาวต่างชาติทำคลิปเปรียบเทียบกรุงเทพมหานครและกรุงมะนิลา และชาวเน็ตจะมีมุมมองเช่นไร สวัสดีครับท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นคลิปเปรียบเทียบระหว่างกรุงเทพมหานครและกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์มาแล้วมากมาย แต่ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Danny Got a World to See ที่เป็นชาวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เขาได้เปรียบเทียบระหว่างกรุงเทพมหานครและกรุงมะนิลาเขาได้เล่าความประทับใจในกรุงเทพและสิ่งไหนบ้างที่มะนิลาดีกว่า หรือสิ่งใดที่กรุงเทพมหานครเหนือกว่า รวมไปถึงเปรียบเทียบอาหารที่พักสำหรับทั้งสองเมืองว่าแตกต่างกันมากแค่ไหน แต่สุดท้ายเขาบอกว่าเขามีช่วงเวลาที่น่าอัศจรรย์สำหรับทั้งสองเมืองนี้ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นและมุมมองชาวเน็ตกันว่า พวกเขาจะเลือกและมีความคิดเห็นเช่นไร หลังรับชมคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ รับชมรับฟังไปพร้อมกันกับ ES NEWs กันได้เลยครับ โดยชาวเน็ตท่านแรกจะเป็นความคิดเห็นชาวเน็ตจากฟิลิปปินส์เขาได้มีมุมมองต่อคลิปวิดีโอของคุณแดนนี่ว่า ฉันมาจากมะนิลา แต่ฉันชอบกรุงเทพมหานครมากกว่า วัฒนธรรม อาหารไทย เป็นต้นตำรับที่ไม่เหมือนใคร อาหารนั้นยอดเยี่ยมมาก ราคาโรงแรมก็ถูกกว่ามะนิลา และอินเทอร์เน็ตก็เร็วกว่า ส่วนผู้หญิงและผู้ชายไทยมีเสน่ห์และแต่งตัวตามแฟชั่น ฉันมาเที่ยวกรุงเทพมหานครทุกๆปี ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้มีมุมมองว่า ฉันมาจากเซบู และเคยไปมาแล้วทั้งสองเมือง สวยไม่แพ้กัน แดนนี่พูดถูก ในกรุงเทพมหานครได้เปรียบเล็กน้อย กับราคาโรงแรมและอินเทอร์เน็ตที่ดีมาก มะนิลาหรือทั้งสองประเทศก็มีข้อได้เปรียบเช่นกัน คุณสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ง่ายดาย อาหารทั้งสองนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดังนั้นนักท่องเที่ยวทุกคนจึงต้องไปเยือนทั้งสองเมือง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้อธิบายว่านี่คือข้อมูลที่ดีมาก อันที่จริงทั้งสองเมืองนั้นน่าตื่นเต้น เราเคยไปกรุงเทพมหานครหลายครั้ง และชอบที่นั่นมาก เพราะมีโครงสร้างพื้นฐานที่ชันฉลาด กรุงเทพอยู่นำหน้า แต่ระวังมะนิลาในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า คอมเมนต์ถัดมาครับ ในฐานะที่เป็นชาวฟิลิปปินส์ ความแตกต่างนั้นมีความหลากหลายมาก เมืองทั้งสองมีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้มีมุมมองว่า ฉันมาจากมาเลเซีย และฉันได้เดินทางไปทั้งสองประเทศแล้ว เอาจริงๆนะ ไม่มีอะไรจะต้องเปรียบเทียบ เพราะฉันชอบทั้งสองอย่างในหลายๆด้าน ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กรุงมะนิลาเป็นเมืองที่ถูกทำลายล้างมากเป็นอันดับสองของโลก รองจากคาคูฟของโปแลนด์ ที่มีผู้เสียชีวิตหลายแสนคนในกรุงมะนิลาเพียงที่เดียว และจากโครงสร้างทางประวัติศาสตร์อีกมากมายทั่วทั้งฟิลิปปินส์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงมะนิลา แต่นั่นคือความเป็นจริงของสงครามที่ผู้คนในทุกวันนี้ควรได้รับการย้ำเตือน คอมเมนต์ต่อมาครับ กรุงเทพมหานครประเทศไทยเป็นเมืองที่วิเศษมากและมีผู้คนดีๆมากมาย ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่า ฉันเห็นได้ในสายตาคุณ คุณตกหลุมรักมะนิลา ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าชอบกรุงเทพมากกว่า แต่มีสิ่งหนึ่งในมะนิลาที่ทำให้คุณเบิกบาน แต่คุณก็น่าจะรู้อย่างแน่นอนว่ากรุงเทพ บาหลี และมาเลเซียนั้นดีกว่ามาก ในด้านการบริหารจัดการและความสะดวกสบาย แต่คุณพบบางสิ่งในกรุงมะนิลาที่ให้ความรู้สึกพิเศษอย่างน่าเกลียดแต่สวยงาม รสขม หวานอมเปรี้ยว เสียงดัง และน่ารำคาญ คอมเมนต์ต่อมาครับ กรุงเทพและกรุงมะนิลา ทั้งสองเมืองมีลักษณะเฉพาะของตน ฉันเลือกกรุงเทพสำหรับมหานคร และเลือกมะนิลาเพื่อไปเที่ยวกับเพื่อน ปินอย พวกเขาเป็นมิตรมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ กรุงเทพโดยรวมดีกว่าในด้านกายภาพ แต่ในด้านธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ฉันชอบมะนิลามากกว่า คุณจะเป็นที่โปรดปรานในฟิลิปปินส์มากกว่าในไทย ทั้งสองเป็นมิตร ปัจจัยที่ต้องพิจารณาได้แก่ การดูแลสุขภาพ ความปลอดภัย ค่าครองชีพ วีซ่า ทิวทัศน์ และสิ่งต่างๆที่เข้าถึงได้ง่าย คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่า ฉันมาจากสหราชอาณาจักรและมาเที่ยวฟิลิปปินส์หลายครั้ง ชายหาดและผู้คนที่น่าทึ่ง ส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษได้ ฟิลิปปินส์จะยิ่งใหญ่ในปีต่อๆไป ส่วนคอมเมนต์ท่านนี้ได้กล่าวว่า ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบ ทุกเมืองมีสิ่งที่ดีและไม่ดีในแบบของตนเอง สำหรับฉัน ฉันเลือกกรุงเทพมหานคร คอมเมนต์ต่อมาครับ ในความคิดของฉันนะนะ วัดและพระราชวังในกรุงเทพมีความน่าสนใจ และมีเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับคนตะวันตกมากกว่าอาคารที่มีวัฒนธรรมอาณานิคมของสเปนในกรุงมะนิลา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ากรุงเทพจะดีกว่าสำหรับการเดินทางมากกว่ากรุงมะนิลาเสมอไป คอมเมนต์ถัดมาครับ ขอบคุณสำหรับความเข้าใจ ฉันเห็นด้วย ฟิลิปปินส์เป็นเพียงประเทศท่องเที่ยวที่กำลังมาแรง เมื่อเทียบกับประเทศไทยและบาหลี จึงอาจจะยังไม่สมเหตุสมผลกับนักท่องเที่ยว แต่อย่างที่คุณบอก บางทีในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ฟิลิปปินส์จะเปลี่ยนไปและจะดีกว่ามากสำหรับชาวต่างชาติที่จะเดินทางไป ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้มีมุมมองว่า ขึ้นอยู่กับว่าความชอบของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือความสะดวกสบาย ความแตกต่างคือกรุงเทพมหานครเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของโลก ในขณะที่กรุงมะนิลาเป็นจุดหมายปลายทางที่ประเมินค่าต่ำเกินไป กรุงเทพเป็นเมืองแบบเอเชียดั้งเดิมมากกว่า เพราะเหตุใดจึงดึงดูดนักท่องเที่ยวมากมาย ในขณะที่มะนิลาส่วนใหญ่เป็นเมืองที่ตั้งอาณานิคมทางตะวันตก ซึ่งมีผู้มาเยือนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหากพูดตามความเป็นจริง คอมเมนต์ถัดมาครับ ถ้าถามว่าฟิลิปปินส์หรือไทยนะเหรอ พวกเขาเป็นสองประเทศที่แตกต่างกัน ด้วยความรู้สึกและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน อยากให้คุณลองสำรวจพวกเขา เพราะพวกเขาทั้งคู่น่าทึ่งมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันหลงใหลในกรุงเทพมหานคร เพราะวัฒนธรรมเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ เพราะเป็นประเทศที่ยังคงหลงเหลือความดั้งเดิมและบริสุทธิ์อยู่ แต่มะนิลาเป็นเมืองที่ถูกทำลายล้างมากที่สุดเป็นอันดับสองหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เม้นถัดมาครับ ผู้ที่กำลังมองหาวัฒนธรรมและวิหารแบบตะวันตกจะไปที่มะนิลา ส่วนผู้ที่กำลังมองหาวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออกจะมองไปที่กรุงเทพมหานคร ส่วนความคิดเห็นต่อมาจะเป็นชาวฟิลิปปินส์เขาได้กล่าวว่า ฉันมาจากฟิลิปปินส์แต่ฉันต้องมองความเป็นจริงว่า ฉันเคยไปกรุงเทพมหานครครั้งหนึ่ง ฉันจะบอกว่ากรุงเทพมหานครดีกว่ามากในแง่ของการเข้าถึงและการคมนาคมขนส่ง ฟิลิปปินส์นั้นล้าหลังอย่างมากกับ เอ็ม อาร์ ที เอส และระบบรถบัสของเรามันช่างวุ่นวายและยุ่งเหยิงจริงๆส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้อธิบายว่า กรุงมะนิลาได้รับความเสียหายอย่างหนักในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง รองจากโปแลนด์ ฟิลิปปินส์เป็นอันดับสองในฐานะประเทศที่เสียหายมากที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นั่นคือสาเหตุที่บ้าน โบสถ์ สะพาน อาคารต่างๆในยุคสเปน และบางส่วนจากยุคอเมริกาที่สวยงามของเราหายไป ฉันอยากจะแสดงความคิดเห็นด้วยว่า คุณคิดผิดที่จะบอกว่าชายหาดและเกาะที่ดีที่สุดอยู่ห่างจากมะนิลาไปแค่นิดเดียว มีสถานที่สวรรค์มากมายใกล้กรุงมะนิลา คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันคิดว่ากรุงเทพมหานครดีกว่าเมโทรมะนิลา แต่เมโทรมะนิลานั้นมีความพิเศษมากกว่า เพราะเรามีความเป็นตะวันตกมากกว่าประเทศไทย และประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขอบคุณมากสำหรับการรีวิวตามความจริงของทั้งสองเมือง และเส้นขอบฟ้าของกรุงเทพทำให้ฉันนึกถึงโตเกียว ในขณะที่เมโทรมะนิลาดูคล้ายกับนิวยอร์กความคิดเห็นต่อมาได้อธิบายว่า ถ้าให้เลือกระหว่างกรุงเทพมหานครกับกรุงมะนิลา ไทยชนะแน่นอน เช่นมีการคมนาคมที่ดีมาก โรงแรมดีๆมากมายในราคาที่สมเหตุสมผล อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง อาหารข้างทางที่น่าตื่นตาตื่นใจทุกที่ และแน่นอนว่าปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ร่ำรวยกว่า อย่าง จี ดี พี ของพวกเขามากกว่า สอง เท่าของฟิลิปปินส์ เหตุผลหนึ่งที่ฟิลิปปินส์ยังไม่พัฒนาเท่าที่ควร อาจเป็นเพราะหมู่เกาะหลายเกาะ การจัดการทางเศรษฐกิจจึงยากขึ้น และเราอยู่ในแถบพายุไต้ฝุ่น และวงแหวนแห่งไฟในมหาสมุทรแปซิฟิกด้วย เหตุนี้จึงเกิดภัยพิบัติบ่อยครั้งที่เราประสบ แต่ท่ามกลางความท้าทายทั้งหมดที่เราเผชิญ เรายังคงเป็นคนที่มีความสุขและเป็นมิตรมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และเรายังเป็นส่วนหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจที่เติบโตที่เร็วที่สุดในเอเชียอีกด้วย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่เพียงต้องการการแก้ไขเกี่ยวกับชายหาดที่นี่ในฟิลิปปินส์ที่จริงแล้วมีชายหาดที่ยอดเยี่ยมในลูซอนเช่นกัน ซึ่งคุณสามารถเดินทางโดยทางบกจากมะนิลา ส่วนความคิดเห็นต่อมาจะเป็นท่านสุดท้ายนะครับ ความคิดเห็นชาวเน็ตท่านนี้ได้กล่าวว่า กรุงเทพมหานครมีคุณภาพที่ดีกว่าในด้านอาหารและโครงสร้างพื้นฐานอย่างแน่นอน